สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งทุกคนนะคะ พบกับครูนาเช่นเคยกับรายวิชาคณิตศาสตร์ วันนี้นะคะเราจะเรียนในบทที่สองการบวกจำนวนสองจำนวนที่มีผลบวกไม่เกินสิบในเรื่องของสถานการณ์การบวกนะคะนักเรียน ก่อนที่เราจะเข้าสู่ในเนื้อหาที่เราจะเรียนในวันนี้นะคะ ครูมีวิดีโอ Brain Break ขยับตัวขยับรู้มาฝากให้นักเรียนด้วยนะคะ แต่จะเป็นกิจกรรมอะไรนั้นเราไปดูพร้อมๆกันเลย
สวัสดีครับ
Brain Break
ขยับตัวขยับรู้นะครับ วันนี้ก็มาพบกับพี่แพรวและพี่บีมนะครับ
ค่ะพี่บีมคะวันนี้พวกเราจะมาสอนอะไรน้องๆกันคะ
ครับ สิ่งที่พี่แพรวและพี่บีมจะมาสอนน้องๆวันนี้นะครับก็เป็นการเคลื่อนไหวประกอบเพลงกลมและเหลี่ยมครับผมครับแต่ว่าน้องๆคงยังร้องเพลงไม่เป็นเนาะงั้นเดี๋ยวพี่ๆจะมาสอนน้องๆร้องเพลงก่อนละกันกลมกลมและเหลี่ยมเหลี่ยมและกลมและกลมและเหลี่ยมเหลี่ยมและกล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 มและเหลี่ยม กลมกลมและเหลี่ยมเหลี่ยมและกลมและกลมและเหลี่ยมกลมและเหลี่ยมและกลมและเหลี่ยมครับผมก็หลังจากที่น้องๆร้องเพลงกันได้แล้วเนี่ยพี่ก็จะมีท่าทางมาประกอบให้นะครับอันนี้คือท่ากลมอันนี้คือท่าและและอันนี้คือท่าเหลี่ยมนะครับ
ค่ะถ้าทำได้แล้วเราก็มาร้องเพลงแล้วก็ทำท่าประกอบกันไปเลยนะคะ
ครับผม
ค่ะ
กลมกลมและเหลี่ยมเหลี่ยมและกลมและกลมและเหลี่ยมเหลี่ยมและกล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 มและเหลี่ยมกลมกลมและเหลี่ยมเหลี่ยมและกลมและกลมและเหลี่ยมกลมและเหลี่ยมและกลมและเหลี่ยม
ค่ะน้องๆคงจะยังจำกันไม่ได้เนาะ
ใช่
ถ้าอย่างนั้นเรามาลองกันอีกรอบนึงเลยค่ะ
ครับกลมกลมและเหลี่ยมเหลี่ยมและกลมและกลมและเหลี่ยมเหลี่ยมและกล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 มและเหลี่ยมกลมกลมและเหลี่ยมเหลี่ยมและกลมและกลมและเหลี่ยมกลมและเหลี่ยมและกลมและเหลี่ยมครับผม
นอกจากท่าเดี่ยวแล้วยังมีท่าคู่ด้วยนะคะที่เราสามารถเล่นกับเพื่อนๆได้ค่ะ
ครับ
ค่ะก็คือหันหน้าเข้าหากัน
ครับ
ท่ากลมนะคะท่าและแล้วก็เหลี่ยมค่ะมาเริ่มกันเลยนะคะ
กลมกลมและเหลี่ยมเหลี่ยมและกลมและกลมและเหลี่ยมเหลี่ยมและกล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 มและเหลี่ยม กลมกลมและเหลี่ยมเหลี่ยมและกลมและกลมและเหลี่ยมกลมและเหลี่ยมและกลมและเหลี่ยมครับผม
ค่ะ มาลองกันอีกรอบนึงเลยนะคะ
ได้เลยครับ
กลมกลมและเหลี่ยมเหลี่ยมและกลมและกลมและเหลี่ยมเหลี่ยมและกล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 มและเหลี่ยม กลมกลมและเหลี่ยมเหลี่ยมและกลมและกลมและเหลี่ยมกลมและเหลี่ยมและกลมและเหลี่ยม
ครับผม เรียบร้อยเนาะงั้นวันนี้พี่บีมกับพี่แพรวเนี่ยก็ต้องขอตัวลาน้องๆไปก่อนนะครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ต่อไปนะคะเรามาเรียนในเรื่องของสถานการณ์การบวกนะคะนักเรียน โจทย์มีอยู่ว่ามีกระติกน้ำร้อนสามใบเพิ่มอีกสองใบ รวมมีกระติกน้ำร้อนกี่ใบคะนักเรียน งั้นเรามานับพร้อมๆกันเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าใช่แล้วค่ะนักเรียนคำตอบก็คือห้าใบนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ มีกาน้ำร้อนห้าใบเพิ่มอีกสามใบรวมมีกาน้ำร้อนทั้งหมดกี่ใบคะนักเรียน งั้นเรามานับพร้อมๆกันเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดใช่แล้วค่ะนักเรียนมีแปดใบนั่นเองค่ะ ต่อไปมีกระติกน้ำแข็งสี่ใบเพิ่มอีกสี่ใบรวมมีกระติกน้ำแข็งทั้งหมดกี่ใบคะนักเรียน งั้นเรามานับพร้อมๆกันเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด มีกระติกน้ำแข็งสี่ใบเพิ่มอีกสี่ใบรวมมีกระติกน้ำแข็งทั้งหมดแปดใบนั่นเองค่ะ เข้าใจหรือยังคะ งั้นเรามาทบทวนกันอีกหนึ่งรอบนะคะนักเรียนพร้อมที่จะไปทบทวนหรือยังคะถ้านักเรียนพร้อมแล้วเราไปทบทวนกันเลย มีกระติกน้ำร้อนสามใบเพิ่มอีกสองใบรวมมีกระติกน้ำร้อนทั้งหมดกี่ใบคะ ติ๊กตักติ๊กตักกี่ใบเอ่ยกี่ใบนะ เฉลยนะคะ ห้าใบนั่นเองค่ะไหนนักเรียนคนไหนตอบห้าใบบ้าง เก่งมากๆเลยนะคะนักเรียนข้อต่อไปกันเลยนะคะ มีกาน้ำร้อนห้าใบเพิ่มอีกสามใบรวมมีกาน้ำร้อนกี่ใบคะนักเรียน ติ๊กตักติ๊กตักกี่ใบเอ่ยเฉลยนะคะ แปดใบนั่นเองค่ะ นักเรียนคนไหนตอบแปดใบบ้าง สุดยอดไปเลย ต่อไปนะคะ มีกระติกน้ำแข็งสี่ใบ เพิ่มอีกสี่ใบ รวมมีกระติกน้ำแข็งทั้งหมดกี่ใบคะนักเรียน ติ๊กตักติ๊กตักกี่ใบเอ่ย เฉลยนะคะ แปดใบนั่นเองค่ะ นักเรียนคนไหนตอบถูกทั้งสามข้อบ้าง ปรบมือให้กับตัวเองหน่อยค่ะ นักเรียนคนไหนที่ตอบยังไม่ถูกนะคะ ก็พยายามทำแบบฝึกหัดนะคะสำหรับวันนี้ก็ ครูก็ขอจบการเรียนการสอนในเรื่องของสถานการณ์การบวกเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย